เฮงห้อง มีตังชูชู นี่
โอ๊ย เราจะกัดกัน โอ๊ย เอา มีตังขอเอาไปแล้วอะ อุ้ยหมาโหดไวแอมหมาแก กัดเขาเจ็บแล้วแทนหนีเฉยเลย ดูดิ ไปเฉยเลยมีตังมาดิ
จัดการไม่ต้อง
มาแล้วมันมาแล้ว
นี่
เอาเข้าไปอีก เอา
อื
เอาเอาว้าย
มอย่าอย่าเผลอ
ว้ายเขาเอาไปแล้ว
มีตังนี่ของหนู เนี่ยของหนู หนูไม่เอาของหนูเหรอเนี่ยของหนูนะ มาของหนูเร็ว
ไม่มีปัญญาครับเจ้าตัวโตครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ว้าย เงงอย่าทำน้องแรงนะลูก โอ๊ยตบ
เองห้องตลอดเลย
โอ๊ย
มีตังเพีย มีตัง เอาเอาแล้วสายไฟ
เดี๋ยวมันก็มา
เอาไปเหี่ยว เหี่ยวไปผม
เยงเยงเยง ว้า
ตังมาเร็ว
ย
ตังมีตัง
มีตังเอาเปล่า
นี่ของหนู มีตัง ตังมา
มีจังมาเยอะมาเยอะมาเยอะเอาเดินเลย
โอ้ย
เฮงเฮงมันตัวตัวโตกว่าครับ
โอ้
ไปแล้ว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 ไม่ยอม
เนี่ยได้แล้ว
เหรอ เฮ้ยเอาไปแล้วเหรอ
ได้แล้ววะพี่แอน
เหรอ เก่งวะ เอาแย่งคืน ไปกัดเลย โอ๊ย
เฮ้ย หลบทางให้หมาก่อน
พี่แอนอย่าอัพลงเฟซนะ
อะไรวะเนี่ยตามไม่ทัน เอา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 
โหเว้ย
เอาเล่นเอาเอา
โอ้มานี่มา